สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE นะครับ มี รางมีเหตุนะครับ เหตุปัจจัยที่จะต้องได้เปลี่ยนไฟหรี่แล้วเนาะเดี๋ยวจะมา DIY เทคนิคการเปลี่ยนหลอดไฟหรี่นะ มันกระพริบนะครับ มันมีอยู่2หลอดมันสลับกันวิ่งไปวิ่งมา เดี๋ยวยังไงเจอกันวันพรุ่งนี้
ครับสำหรับท่านผู้ติดตาม
ฝากไว้ก่อน
CHANGOK TOUR ONLINE นะครับสำหรับช่วงนี้ก็ได้เวลาชะโงก DIY นะครับ เนื่องจากว่าหลอดไฟ หรี่นะครับปาเจโร่คันนี้มันขาดเนาะมันก่อนมันกระพริบไปหลอดหนึ่งซึ่งมันก็ดูไม่สวย ซึ่งเดี๋ยว ได้เวลาที่จะเปลี่ยนหลอดไฟสวยๆกันครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าหลอดเดิมเนี่ยมันเป็นหลอดไส้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะว่ามันเป็นยังไง หลอดเดิมนะครับของ หลอดไฟหรี่นะครับรถญี่ปุ่นในปัจจุบันเนี่ยเนาะมันจะเป็นประเภทนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยครับหัวมันจะโตๆหน่อย มันจะเป็นประเภท 12 โวลต์นะครับ 7.5 วัตต์เนาะ เนี่ยครับเป็นประเภทนี้ ดังนั้นแล้วนะครับวัตต์ของ ไฟหรี่นะครับ ถ้าท่านเอาวัตต์เล็กน้อยๆมาใส่เนี่ยเดี๋ยวก็จะขาดบ่อยๆ แล้วเราไปเปลี่ยนเป็นหลอดเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะหลอด LED นะครับ ซึ่งถ้าเป็นหลอดที่เป็นชิปโดยตรงเนี่ยก็ค่อนข้างขาดบ่อยนะครับ แต่ถ้ามันมีกลุ่มทรานซิสเตอร์หรือเป็นหลอดคลีเลยก็ดีนะครับ มันจะได้มีอายุยืนยาว ซึ่งอายุส่วนใหญ่ที่ผมเปลี่ยนมันก็ได้สักปี2ปีนะครับ ซึ่งถ้าหลอดไส้เนี่ยมันจะดูไม่ค่อยสวยเนาะ มันก็ไม่สวยแล้วก็ค่อนข้างกินวัตต์ก็เราก็ตามภาษาชาวชะโงกนะครับ ซุกซนอันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการเปลี่ยน ไฟหรี่นะครับ หลอดไฟหรี่ซึ่งอันนี้เป็นโคมใหญ่นะครับ อันนี้เป็นไฟหรี่ ซึ่งไฟหรี่เนี่ยมันจะอยู่กับ หลอดซึ่งเป็นไฟสูงนะครับ ซึ่ง ให้ ความสว่างค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ ซึ่งนานๆเราก็ได้เปิดทีเนาะ ถ้าขับในกรุงเทพแทบไม่ได้เปิดไฟสูงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าเปลี่ยนยังไง นี่นะครับ มันจะมีสายอยู่สายหนึ่ง ไม่รู้เห็นกันไหม ง่ายๆครับ มันจะค่อนข้างจะติดตรงนี้หน่อย มันจะคมนะครับ มือล้วงเข้าไปปุ๊บ แล้วก็บิดซ้าย เราจะได้ไปที่เบ้าของมันนะครับ นี่ก็ดึงออกมา มันจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมใส่หลอดคลีอยู่เนาะแต่พอดีฝั่งหนึ่ง มันกระพริบเวลาเปลี่ยนก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งคู่ นะครับ ก็แค่นี้เองแต่เวลาเปิดเนี่ยท่านต้องเปิดไฟหรี่ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ทดลองดูว่ามันติดไหมนะครับ แล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะมันติด ท่อคอนเดนเซอร์ของแอร์นะครับ ค่อนข้างยากนิดนึงแต่มันไม่เกินความสามารถของชาวชะโงกนะครับ แล้วก็นี่นะครับลองดูนะเราก็บิดคลิก แล้วก็ดึงออกไปเลยเวลาหมุนเราก็หมุนขวาเข้าไปนะครับเนี่ยหลุดออกมาละ จ้าเอ๋เนี่ยครับเจอแล้วนะครับ ก็ดันออกไป ง่ายๆนะครับ มันรู้สึกจะมีตัวหนึ่งที่มันกระพริบเนาะ นั่นแหละก็เลยต้องเปลี่ยนกัน เดี๋ยวเราก็จะใช้แบบหลอดคลีอีกประเภทหนึ่งอันนี้ที่ผมจะใช้นะครับเคยใช้ในอยู่ได้หลายปีเลยหรือว่าท่านจะเลือกใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ เอาที่สะดวกเลยสมัยนี้หลอดก็ไม่ได้แพงกันแล้วนะครับ หลอดเดิมก็ยังเก็บไว้อยู่นะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับ ขั้นแรกเราก็ เปิดไฟหรี่นะครับ เปิดละ มันก็จะดังนิดหน่อย เปิดไฟหรี่แล้วเราก็แกะ
อันนี้หลอดกัน
หลอดแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ลองดูนะครับเสียบเข้าไป มือเดียวอีกแล้วครับท่าน ว่าติดไหม ไม่ติดถ้าไม่ติดก็สลับขั้วนะครับ ติดเรียบร้อยนะครับ ติดเรียบร้อยเอาค้างไว้นี่ก่อน แล้วคราวนี้แกะอันนี้ อันนี้ก็มาดูครับ ติดเรียบร้อยนะครับสว่างมาก คราวนี้ก็เอาใส่ไปนะครับ อันนี้ตอนใส่จะดีหน่อยนะมีความสว่าง อันนี้เราก็มาดูนี่ครับมองจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมสว่างไหม นี่ครับง่ายมากก็บิด ขวาก็เป็นอันจบแล้วครับนี่เห็นไหมเรียบร้อย เราได้ไฟหรี่สีสันสวยงาม สวยงาม ครับสำหรับอีกอันหนึ่งเนาะเราก็ใส่เข้าไปนะครับ เรามาดูถ้าเรามองไม่เห็นนะครับ ใช้ความรู้สึกเอาเนาะนี่ เราก็มามองจากด้านนี้เอานะครับที่เหลือปล่อยมือทำงานเห็นไหม ใช้ความรู้สึกใช้มือทำงานได้นะครับ เสร็จปั๊บถ้าเราไปมองมันไม่เห็นนะครับแล้วก็ บิดเข้าไปก็จบแล้วครับ เห็นไหม เนี่ยสังเกตหลอดที่ขยับนะครับ ครับมันจะขยับนิดเดียวเนี่ยสมมุตินะครับนี่ออกมาปุ๊บเวลาขยับเข้า จบแล้วครับ เห็นไหมนิดเดียวเวลาขยับปุ๊บ เรียบร้อย ลงล็อก คราวนี้มาดูกัน เรียบร้อยปิดนะครับ เป็นไงครับ ในที่สุดก็เรียบร้อย ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับขออนุญาตปิดคลิปนี้เนาะCHANGOK TOUR ONLINE ครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ